ว่ามันท่วมกี่เตี้ยแล้วน้ำอ่ะ สองเตี้ยแล้วเนาะ อันนี้เป็นลงบ้านมาได้เลย <laughs> อันนี้เปลี่ยนบ้านครับ โอ้น้ำมันไหลขนาดนี้นี่บ้านติดห้วยครับอันนี้บ้านติดห้วยมันจะท่วมนักหน่อยบัดนักหน่อยสักกำอ่ะก็จะ ดูหนักแต้ๆครับปีนี้ปีหนึ่ง ปีนี้ท่วมสองเตี้ยแล้วเด้อ สวัสดีครับมา พบมาแปะกับปี่หนานคนเมืองเนาะเดี๋ยว วันนี้ฝนตกนักแต่คืนฝนตกนักทุกคนเท่าห้องลูก ห้องลูกมาแล้วตื่นมาดอยน้ำท่วมบ้านอะไรอ่ะโอ้กำลังหันรับม่วนรับเงินฟังขี้หูขี้แต่มาก็เลย กำกล้องลงมาถ่ายพอเนาะลองมาพอกันว่ามันท่วมมัน น้ำมันท่วมจะได้ของมันเนาะตอนนั้นที่ว่าผมลงคลิปไปนี่มันไม่ใช่ขนาดนี้ประเดี๋ยวนี้มันนักขนาดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแทงให้พอเด้อ ว่ามันท่วมที่ไหนพ่องก็เดี๋ยวผมจะเก็บแพบ ที่รอบหมู่บ้านเนี่ยที่ไหนท่วมพ่องได้รับความเสียหายจะได้พ่องเดี๋ยวผมจะ คือพร้อมกันเนาะไปเดี๋ยวไปพอกันเลยว่าน้ำท่วมตรงไหนพ่องน้ำมันขึ้นสูงว่าบ่สูงว่าเนาะไปเดี๋ยวไปกันไปพอเลยเนาะ อันนี้น้ำมันท่วมขังนะอันนี้อันนี้บริเวณในบ้านนะครับเนี่ยอันนี้ในบ้านผมนะครับ อันนี้บริเวณในบ้านผมเด้อ นะครับโอ้ปกติมันไม่จะท่วมนะน้ำมันไหลเข้าตะคืนเอ้ยผมหูแหลมหูแหลวน้ำห่วงหมดดู พอปลุกลูกฝั่งเจ้น้ำนี่เน่าหมดแต่กันนี่ รู้โอ้ นี่เด้อ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านของผมพอน้ำท่วมครับอันนี้พอกันแล้วกันเนาะว่ามันท่วมนักขนาดไหนก็พอเลยครับ เอาขนาดรถอีแตกเนาะ ยังท่วมขนาดนี้เลยครับอันนี้ เพื่อนบ้านกันครับ พอรอบๆข้างให้เด้อ โอ้พอยังทะเลเลยเหรอเฮ้ย ได้รับความเสียหายเขาเฮ้ยเขาบอกว่าที่ไหนลึกที่ไหนตื้นเขาก็ก้อยเรียบข้างนี้ไปเนาะ โอ้ท่วมหนักไหมแสน ท่วมหนักเนาะ ก็บ้านท่านมันไหลย้อนกลับมาขึ้นมาเตอร์บ้านก็ท่วมแม่
บ้านท่วมแล้วจะแรง
บ่มันมันไหลย้อนกลับแต่คืนนะแก ประเด็นนี้แห้งละ
น้ำมันเรามาแต่เจ้าเนี่ย เนี่ยตีห้าเนี่ยไปที่น้องไป
อ๋อบ่กับคนเท่าไปห้องลูกแฟงหูขี้แตะ
เนี่ยหกโมงแล้วนะ
อืม ดู อันนี้เจ้าของเพื่อนบ้านนะครับ พอ เพื่อนกำลังหาเอาขี้โคอย่างออกเนาะมันค้างอันเนี้ยอันนี้นี่คือคอนเดนนะครับเนี่ย ที่ผ่านเนี่ยมันเป็นกำแพงนะกำแพงน้ำนะครับ พอมันท่วมถึง จนชนิดว่าเข้ามาอันนี้เลยครับโอ้ อันเนี้ย อันนี้บ้านแม่กืดนะครับบ้านแม่กืดหมู่ที่เก้า ตำบลแม่กาษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ โอ้ อันนี้ พระแม่น้อยครับ เล่นน้ำนี่นะ ตะกี้เป็นว่า ตะกี้แถมเจ้าของบ้านท่วมตั้งแต่ตีห้านะอู้ถ้าจะแม่นแต้งเอ้ยพอคนตังเนาะน้ำมันไหลเนาะ แต่เขา ลูกฝ่ายเนาะเขาไปทำธุระไปอันนี้ธุระทำส่งเข้าวัดอย่างมาก็ไปหันแต่นี่เนาะ อันนี้นะครับ น้ำไหลออกจากบ้านมา ไปได้น้ำท่วมกี่บันไดเนี่ย ดูลงมาได้ฮะ
แน่ถึงหอยท่านเลยแน่ๆแต่เจ้าว่าเนี่ย
ดูโอ้ผวยไปเลยอะเป็นบอกว่าโอ้โอ้ถ้าจะแม่นแต้วเฮ้ย
ถึงหอยท่านเลยเลย
อืมหืม ดู อ๋อแม่นั่งนี่ยังเปลี่ยนคิดเปอร์เนี่ยเนี่ย
แม่นเลยแหละแม่นหมดเลยบันไดเนี่ย
ลงบ้านไม่ได้เลยเนาะเปียงเอวกันเหรอ
เกือบเกือบ
เก็บเก็บเปียงเอวเนาะรถก็ออกมาได้ครับ อันนี้คนเปลี่ยนแม่นกันครับติดน้ำท่วมนี่เนาะ นี่เดิน อันนี้มันหลังเนาะ
ตะกี้นี่
ว่ามันท่วมกี่เตี้ยแล้วนะแม่
ต่อเตื้อแล้วกะ
สองเตี้ยแล้วเนาะอันนี้เป็นลงบ้านมาได้เลย <laughs> อันนี้เปลี่ยนบ้านครับ โอ้นะมันไหลขนาดนี้นี่บ้านติดห้วยครับอันนี้บ้านติดห้วยมันจะท่วมนักหน่อยบัดนักหน่อยสักกำอะก็จะ ดูหนักแต่ๆครับปีนี้ปีหนึ่ง ปีนี้ท่วมสองเตี้ยแล้วเด้อ อันนี้มันหนักครับเนี่ยอันนี้หนักเลยละ ครับผมพอเดอร์น้ำ ไอ้ที่ว่ามากล่องนี่คือขยะที่มันลอยมานะครับเนี่ยที่มันท่วมบ้านเขามันมา มันมาแปะอยู่นี่เนาะ มันแปะแปะอยู่นี่นะครับเพื่อกันเลยเก็บเก็บขึ้นเพื่อให้น้ำมันระบายถ้าหมออันนี้มันจะร่วมท่วมเข้าไปในบ้าน ครับ โอ้มันมีลูกโป่งเนี่ยเก่งเหรอเฮ้ยเขายื้อบัตเติงของเขากดโต๊ะเฮ้ย นี่ครับจะเป็นทางเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ อันนี้คือเป็นถังที่ว่า มันไหลจากที่บ้านไหนมั่วแม่เนาะเป็นห้อยเป็นแปรครับมันไหลมาก็เลยมาเปาะอยู่ที่นี่เนาะก็เลยเก็บขึ้นแล้วไว้นี่เนาะ เปลี่ยนแม่นเนาะหืม ได้ข่าวว่าน้ำท่วมที่นอนนี่บอกแม่น่ะ นะ แต่น้ำท่วมที่นอนอ่ะ
เหลี่ยยังหมดตั้งแต่บ้านเนี่ยมี
เออแม่นแม่บัวน้ำท่วมที่นอนเลยวะ อันนี้ที่ว่าน้ำท่วมที่นอนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวหูตัวมครับอยู่กลางน้ำยังได้ ดู
ดีความดังว่ะ
เออนักแกเนี่ยอันนี้ขั้นอันนี้ แนปลูกข้าวเลยนะดูอ่ะมามีอ่ะมาหันมาหันข้าวสักเส้นนะครับเป็นอย่างทะเลนี่ประเดี๋ยวนี้ ดู
ใช่ใช่แล้วมาให้
อย่างแต่เจ้ามันนักว่ะตื่นตีห้า
ดีเกิน
ฮะ
ดีเกิน เดี๋ยวที่นอนยังน้อยยังอยากที่นอนสูงกันยกสูงอ่ะ
เก็บไปแล้วเหรอ
พอถึงข้าวสารมด
ดูโอ้เข้าหมดเลยเฮ้ยแม่นแต้วเฮ้ย เนี่ยอยู่ในห้องนั่นเนาะกำลังกดเฟนเมียครับโอ้โหน้ำท่วมหูเรื่อง <laughs>
เห็นไหม
ครับเตี้ยวเขาไปถ่ายรอบๆบ้านมาเนาะ ก็ไปบางพ่องก็บอกว่าน้ำมาตั้งแต่ตีห้าแล้วนะไอ้แหนมจริงบ่มาถ่ายโอ้ตีห้านี่เขายังบ่ลุกเตเลยเนาะ ถ้าแม่เขาบอกว่าเขาปุดเป็ดโมงมันนะ ฝนมันตกมันรับม่วนเนาะน้ำมาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับบัดเดี๋ยวนี้กี่โมงละ เขาก็ไปเซาะถ่ายพอแต่รอบๆบ้านน้ำมันก็ลดนักแล้วเนาะแต่เจ้านี่เขาอยู่ในบ้านนะ เขาอยู่ในบ้านนี่ นี่ครับเขาอยู่ในบ้านครับ แต่เจ้าเขาอยู่ในบ้านวันไหนเขาบอกกล้าเปิดประตูออกมาหรอ เขาประเดี๋ยวนี้น้ำมันลดลงแล้วเขาก็เลยเปิดประตูออกมาไทยตั้งรอบๆบ้านว่ามัน น้ำนักขนาดไหนกัน ครับผมสำหรับวันนี้ผมปี่หนานคนเมืองก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดติดตามผมตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี่เนาะเหมือนๆลงเตี้ยครับไม่ค่อยได้ลงบ่อยเนาะมีข่าว อ่าสาระสำคัญก็จะลงไปเตี้ยไปเตี้ยครับส่วนมากจะไปอยู่กับช่องของเน่งพาเพลินเนาะแต่สำหรับวันนี้ผมอยู่ คนเดียวเนาะช่องกรกฎคนเมืองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม